สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน <laughs> ค่ะ มื้อนี้มาบ่ทันได้ฮอดล้างหน้าค่ะท่านผู้ชม แม่หมอเล็กเพิ่นพาอ่ามาเอาโชคเอาลาภตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพิ่นอั่นไปเอานำกันหลายคนท่านผู้ชม แม่หมอเล็กเพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นบอกอั่นนั่งเพิ่นบอกว่าอั่นได้มาแล้วลูกว่าซั่นปู่ให้มาแล้วว่าซั่นท่านผู้ชม ใช่ละเราอันแม่เราอันย่างไปซื้อไอ้อิหยังผู้หลายอย่างเดี๋ยวนั่งไปฮอดบ้านแล้วนั่งสิบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะบอกเลยก็ได้เนาะต้องเสียเวลายาก <laughs> ค่ะมื้อนี้นางจะได้ไปย้อมผมเด้อค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะแม่เราเอ่อวางไว้ใส่ละเมื่อกี้นี่สมุดเล่มบักใหญ่ <laughs> ว่ามื้อนี้อั่นกลับฮอดไปฮอดบ้านแล้วก็สิไปอาบน้ำก็สิมาย้อมผมเด้อท่านผู้ชมบัดนางบ่ทันได้ล้างหน้า <laughs> เพราะว่าเพิ่นพาไปตั้งแต่เช้ามืดเลย เพิ่นได้มาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเพิ่นได้มาอย่างแจ๋วๆเลยนางก็สิใส่ตัวนี้เพิ่นได้มาโตเดียวเลยท่านผู้ชม เพิ่นได้มาโตเดียวเลยท่านผู้ชมเอ้ยกลับซื้อเอาเพิ่นว่านะกลับซื้อเด้อเก้าเจ็ดว่าซั่นเก้าเจ็ดนางว่าบ่แม่นมันสิออกหกเจ็ดนำที่แม่นั่นน่ะพอดีตรงกับทะเบียนสาวดำพอดี เพิ่นได้มาเก้าเจ็ดท่านผู้ชมได้มาหางเดียวเลยข้างบนเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดนำเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขค่ะบัดนี้บัดนี้เลขล่างอันเพิ่นให้มาแปดแปดกับหกแปดท่านผู้ชมไปเอามากันในวันนี้มาฮอดตลาดแล้วมาฮอดตลาดแม่เพิ่นไปซื้อ เพิ่นเราไปซื้อไปจังใดล่ะเมื่อกี้นี่นั่งบ่กล้าลงไปเพราะว่าท่านใดอัน <laughs> ล้างหน้าเราย่างไปทางไหนล่ะแม่ ไปฮอดบ้านแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำมันสิได้มาย้อมผมค่ะท่านผู้ชม เดือนหนึ่งนั่งย้อมสองเทื่อบ่ทันได้ล้างฮอดหน้าได้นี่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าแม่พาไปตั้งแต่เช้ามืดเลยมื้อนี้พูนแม่เราไปซื้ออีหยังหน่อยเราไปซื้ออะไรแม่เราไปซื้อหยังนี่แม่โอ้ยไปหาเพิ่นก่อนมาแล้วหิวหยังเนาะพุ่น <laughs> ลักษณะคือสิเป็นน้ำยาน้ำยาล้างห้องน้ำบ่นี่